ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องเขยไทเลย Channel อีกคือเก่านะครับพี่น้องครับ หลังจากที่ห่างหายไปดนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมมาฆ่าหญ้าครับอยู่สวนมะม่วงนะครับเทิงภูไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง ว่าสวนมะม่วงที่ผม เฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับ บรรยากาศมันสิอยู่ดีไอ้ บรรยากาศมันจะอยู่ส่ำใดนะครับ พี่น้องแล้วมันอยู่สูงส่ำใดนะครับ มาฆ่าหญ้านะมื้อนี้นะครับ พี่น้อง กะ แต่เก่านะครับฆ่าไปแล้วรอบนึงนะครับ เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ พี่น้องกะหญ้ากะยาวอีกแล้วครับ คือว่านะครับหน้าฝนก็แต่ไอ้ธรรมดาครับหน้าฝน หญ้าก็ต้องยาว ผมถ้าตัดเนี่ยคือสิบ่ไหวนะครับ พี่น้องเพราะว่า มันหลายครับพี่น้องมันพื้นที่มันใหญ่ครับมันกว้าง ซึ่งหญ้าก็แก่แล้วนะครับ พี่น้องก็สิตัดยากแน่ผมก็ใส่ยาฆ่าหญ้าเอาครับพี่น้อง ถ้าฆ่ารอบนี้นะครับ พี่น้องฆ่ารอบนี้แล้วก็ คงสิเป็นรอบสุดท้ายนะครับ พี่น้องของปีนี้ของฤดูนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าสิเข้าหน้าหนาวแล้วแดดก็สิ แห้งในจะน้อยครับเพราะได้เผาหญ้าเนี่ยครับแล้วก็ ก็สิเฮ็ดให้มันแบบ เกิดซ่านะครับ พี่น้องให้มันใหญ่ซ่านะครับหญ้า เพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับฆ่าแป๊บเดียวมันก็เกิดขึ้นใหม่แล้วครับหญ้ามันหลายครับ แล้วเตรียม เตรียมที่สิดึงบักม่วงนะครับ ดึงดอกบักม่วง เพราะว่าเฮ็ดนอกฤดูก็ต้องดึงออกมาครับต้องฝืนธรรมชาติครับต้องฝืนมันออกนะครับ ใส่ ยาดึงนะครับ ดึงเพื่อที่ให้มันเป็นดอกเป็นหมากนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็สิติดเครื่องรถซิ่งนะครับให้ปั๊มมาทำงานนะครับก็สิไปอยู่ปลายสายครับพี่น้องบัดนี้ พอฮอดปลายสายแล้วก็ปลายสายตัวนั้นสิเป็น พ่นยานะครับ ใส่เป็น หัวฉีดครับเป็นปืนเป็นหัวฉีด หัวฉีดยานะครับเดี๋ยวผมสิสตาร์ทเครื่องครับพี่น้องครับ หามือหมุนครับพี่น้อง มือหมุนตก เร่งเขานะครับพี่น้อง ครับพี่น้องบัดนี้เขาก็มาเปิดปั๊มครับพี่น้อง อันนี้คือสายตัวนี้สายออกครับพี่น้องครับเปิด ปึ๊บ เขาก็เบิ่งลมครับพี่น้องผมจะใส่แค่ยี่สิบนะครับว่าให้เกินยี่สิบ อันนี้ยังต่ำผมสิยานมันบ่แห้งครับปรับเขาอีกครับ ผมใส่ ประมาณนี้ครับถือว่าพอดีแล้วครับ โอเคครับพี่น้องผมสิไปอยู่ปลายสายเลยครับ ครับพี่น้องถ้าบรรยากาศแบบนี้นะครับผมกะสิ พ่นคือเก่าครับพี่น้องกะสิพ่นยาฆ่าหญ้าคือเก่าแต่ว่าถ้ามีฝนตกฝนลิ้นมาผมก็ต้องดับเครื่องไว้ซะก่อนครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าฝนตกแล้วนะครับเข้าย่าน ย่านฝนนะครับมาตกใส่ใบหญ้าแล้วก็สิล้างยาออกนะครับซึ่งยาเข้าก็สิบ่เป็นผลครับพี่น้องเข้าก็ต้องหยุดเครื่องไว้ซะก่อนครับ เมื่อยครับพี่น้องยางน้ำพุนะครับนี่ครับบรรยากาศรอบข้างนะครับทางพี่เพิ่นสิเฮ็ด ให้เฮ็ดผู้เออเฮ็ดให้เฮ็ด เกษตรนะครับเพิ่นสิเฮ็ดทั้งผู้นะครับคือจังไอ้ลูกนั่นเขียวๆนะครับนี่นี่คือสวนยางครับพี่น้องแล้วก็ ไต่ลงมานี่คือสวนข้าวโพดนะครับพี่น้องอันเหลืองๆอยู่นี่ก็คือข้าวโพด เริ่มแก่เริ่มเหลืองนะครับพี่น้อง อ่าอยู่หมองนั่นเป็นแปลนเลยคือเพิ่นเพิ่นปลูกกล้วยครับพี่น้อง เพิ่นก็ใส่ยาฆ่าหญ้าขึ้นนะครับเพราะว่ามันสั้นนะครับรถไถรถหยังบ่สามารถใส่ได้หรอกครับพี่น้อง นี่นะครับ เถียงหน้านะครับนี่ ผมต้องย่างมาเอารถมอไซค์ครับพี่น้องเพราะว่าผมย่างบ่ไหวหรอกครับเมื่อย เอาเอากระติกน้ำไปพร้อมนี่ครับหมองอยู่หมองเศร้า ย่างขึ้นมาเถียงมาสวนนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ้งปลายสายกันเลยครับครับพี่น้องครับขันเฮาเฮ็ดน้ำสารเคมีนะครับเฮาก็ต้องแต่งตัวให้มันรัดกุมในจักหน่อยนะครับปิดดังปิดจมูกของเฮานะครับ เพราะว่าสารเคมียาฆ่าหญ้าจัดว่าเป็นสารเคมีที่อันตรายนะครับพี่น้องเฮาก็ต้องห่อหน้าห่อตาซะก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มงานนะครับ นะครับปิดดังไว้ แล้วก็ ถุงมือนะครับพี่น้อง ใส่ไว้กันมือดำครับพี่น้อง กันถือแดดยันมือดำครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งปลายสายนะครับพี่น้องว่าหัวฉีดเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องหัวฉีดนะครับที่ใส่ขาหญ้าใส่พ่นยาฆ่าหญ้านะครับ อันนี้คือเป็นด้ามจับนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือ ปรับนะครับ แบบ ให้มันเป็นฝอยนะครับหรือสิให้มันเป็นแบบน้ำออกหลายนะครับให้ยาออกหลายนะครับเดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่คือน้ำแห้งครับ แต่ผมสิปรับใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง การพ่นเลยครับพี่น้อง นี่นะครับพ่นแบบนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศอยู่สวนมะม่วงนะครับอยู่เทิงสวนมะม่วงตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ หลังคาเถียงนะครับพี่น้อง นี่คือฝั่งนี้คือทางลงนะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับพี่น้องบรรยากาศดีครับ นี่นะครับ นี่คือหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ ทางพุ่นนาสิฝนตกแล้วครับเพราะว่า น่าจะตกอยู่ที่ฝั่งลาวครับพี่น้อง ว่าเห็นไอ้ขาวๆนะครับน่าจะเป็นฝนนะครับ แต่ถ้าหลังฝนตกนะครับพี่น้องขันหมอกขันมีหมอกนะครับหมอกงามครับพี่น้องอยู่นี่ นี่ครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง นี่ครับ สวนมะม่วงนะครับปลูกไว้อ้อมภูลูกหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ พาเลาะเบิ้งข้างใต้นะครับเพราะว่ามือก่อนนะครับผมกะขาหญ้าไว้แล้วพี่น้อง ว่ามันเริ่มตายแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งครับ นะครับพี่น้องไอ้หญ้าที่ขานะครับมันก็เริ่มยาวแล้วครับ นี่นะครับ นี่คือสวนมะม่วงเทิงภูครับพี่น้อง อันนี้คือทางลงนะครับ นี่คือทางลงครับพี่น้อง นี่นะครับ ฟังนี่ครับพี่น้องฟังนี่ขาแล้วครับไอ้มือก้อนนะครับอันนี้เป็นยาดูดซึมครับพี่น้องกำลังสิเริ่มเริ่มที่สีเหี่ยวตายแล้วครับ อีกฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ว่าหันขาครับพี่น้อง ฝั่งนี้เริ่มเหลืองแล้วครับ เพราะว่าถือแดดครับเมื่อนี่ถือแดดแล้วก็เริ่มเหี่ยวเขานะครับ ต้นนี้นะครับเป็นมะม่วงอาทูครับ แต่งเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ นี่เป็นเขียวใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้นะครับสิเป็นโชคนะครับโชคอนันต์นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็น เขียวใหญ่ครับอันนี้ ต้นนี้นะสิเป็นม่วงป่าครับพี่น้องปลูกไว้เพื่อสิติดตาเอาม่วงพันธุ์มาใส่ครับพี่น้อง แต่ผมก็สิตัดทิมครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งทางใต้กันเลยครับ นี่นะครับพี่น้อง สวนม่วงนะครับฝั่งนี้ก็สิลงไปฮอดรูปผู้นะครับมันสิลงไปจังสี่โค้งลงไปจังสี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ลงไปสุดครับก่อไผ่ทางใต้ครับ นี่ครับพี่น้อง หญ้าก็ยาวครับพี่น้อง หก นะครับบรรยากาศ นี่นะครับหมู่บ้านพี่น้องอยู่นี่ นะครับเห็นขาวๆอยู่นี่เป็นหมู่บ้านนะครับ นะครับบรรยากาศเทิงภูนะครับอากาศถ่ายเทดีครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับฝนนะครับสีขาวๆนะครับเป็นละอองนะครับ นี่คือฝนตกมาแล้วนะครับ ถ้าตกตกมาฮอดสวนนี้นะครับแต่เฮาขาหญ้านะครับพี่น้องมันก็สิ มาล้างยาของเฮานะครับ ที่เฮาพ่น มาล้างยาขาหญ้าเฮานะครับ พี่น้องผมก็ ต้องพักไว้สักก่อนครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับไว้พบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่น้องครับ พบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับขอบคุณครับ